สวัสดีครับวันนี้ช่างลงตึงขอคุยเรื่องของการใช้เม็ดมิดอินเสิร์ตแบบเม็ดกลมโดยได้ข้อมูลดีๆจากแซนวิชโคลโลมอนครับการใช้เม็ดมิดมีด้วยกันหลายแบบเรามาดูเรื่องของเม็ดมีดชนิดเม็ดกลมเม็ดอินเสิร์ตชนิดเม็ดกลมกันนะครับเม็ดอินเสิร์ตเม็ดกลมเนี่ยเป็นเม็ดที่มีความแข็งแรงมากๆครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมมีดได้หลาย มุมแล้ก็เหมาะกับการกัดโลหะแข็งงานซูเปอร์อลอยนะครับแล้วก็ข้อดีของมันก็คือเมื่อเรากินความลึกน้อยๆนะครับความหนาเสร็จก็จะบางลงอัตโนมัติซึ่งสามารถทำให้เราเพิ่มฟีดได้เร็วขึ้นนะครับเมื่อเสร็จบางก็เพิ่มฟีดได้เร็วขึ้น ซึ่งจะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้นเหมาะก,กับงานกัดยากนะครับงานซเปอร์อลลอยงานมันติแอซิดแล้วก็งานทำโฮโดยการหมุนคววงแบบ3แกนครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากแซนวิชโครมอนต้องขอขอบคุณมานะที่นี้ด้วย